เขาซื้ออันนั้นไหว้บ่ ฮะ ซื้อดอกไม้ไหว้ เขามีขายอยู่เนี่ย เขาก็ซื้อไหว้ นี่คือพ่อปู่ศรีสัตตนาคราช อยู่เมืองนครพนม อยู่ข้างแม่น้ำโขง ใหญ่งามที่สุด คนมาไหว้มาขอพรหลาย
เชิญท่านเจ้าภาพได้ถ่ายรูปกับท่านอาจารย์โอมครับ เพื่อเป็นสิริมงคล ณ กาลบัดนี้ เชิญท่าน
ไปแม่
ไปนะครับ
ไหว้แล้ว
การถวายเครื่องสักการะบูชา การถวายเครื่องแก้บนตามสัจจะอธิษฐานนั้น ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยดีงามทุกประการแล้ว ลำดับนี้จะเป็น
แม่ค้าไข่ปิ้ง ขออนุญาตถ่ายนะคะ ขอบคุณค่ะ ป้าก็ได้เป็นพุ่มเป็นพวงแล้ว กรดไหลย้อน กินไม่ได้ มันไม่ย่อย อยากกิน
เยอะ
เออ ค่ะ ค่ะ เอาเป็นป้าโฆษณาให้เนาะ ป้าก็ช่องเล็กๆ แหละ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวป้าโฆษณาให้ 25 บาทค่ะ
ขอเธอมาอยู่คู่กับฉัน หากแม้นสมหวัง
หนูขอถ่ายหน่อยเด้อ ค่ะ หนูทำบุญนะ
หากชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน มองใจ คง ซื่อตรงต่อกัน รักวันเติมวันเท่านั้นเป็นโอ ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
ค่ะ นี่คือ
สร้างสรรค์ไมตรี
นักร้อง
ที่ปีไม่มีลวงโลก
ข้าง
สิ่งที่ขาดหายต้องเรารวมใจกันก่อน
ถนนค่ะ ร้องม่วนร้องเพราะ
ดอกรักจะบานชูช่อ วันและคืน สดชื่นสุขสม มันบ่มวนดอกครับมันฮ้อน อากาศมันฮ้อนพูดเสียงเลยบ่ค่อยออก
สิ้นไหม 400งามแท้ผ้าซิ่นไหม 400สิ้นไหม ของฝากทาง นครพนมสวยค่ะ สวย กระติบข้าว กระเทียม เซิ้น